เราเข้าเขตแดนไดโนเสาร์กันแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นนี่ค่ะ ตัวกินพืชนะคะ มี2ตัวค่ะ เขาชื่อนี้นะคะ Brachiosaurus ดูผึ้งตัวใหญ่ค่ะ มา ส่วนนี้นะคะก็คือ ต้นไม้ทักทายนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภู
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกมีความสุขมากๆนะคะ
Welcome to Nong Bua Lamphu Dino Park.
ส่วนนี้นะคะก็คือ
You will have a lot of fun and have a very happy time here.
ไคโด แบล็คลีโอซอรัสนะคะ
欢迎来到 Nong Bua Lamphu Dino Park。
ออกมาทักทายนะคะ ขอบคุณค่ะ
愿您在这里度过一段有趣且美好的时光。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภูขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ Welcome to Nong Bua Lamphu Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here. 欢迎来到
อ๋อ ต้องเงาะแฟนซี
南部布兰库Dino Park，愿您在这里度过一段有趣且美好的时光。
นั่นจะเป็นตัว ไทแรนโนซอรัสเร็กนะคะ ตัวเล็ก โอเค
มีแรปเตอร์ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูแรปเตอร์กันนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือ ไทแรนโนซอรัสเร็กนะคะ
แรปเตอร์
ชื่อจริงๆก็คือจะเป็นแกริสมินัส แต่อันนี้จะเป็น เรียกว่าแรปเตอร์นะคะ ตาย
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราดูใน ทีวีกันนะคะ
สไปโนซอ
สไปโนซอรัสนะคะ นี่ จะมี แอนแนวข้างบนตรงหลังนะคะ หมดหรือยังหมดหรือยัง ฮะ หมดหรือยังคะหมดแล้ว นี่คือตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคา โนทอรัสนะคะ นี่
ที่หลัง เขาต้องกลับไป
ป่ะ
ทาง
งั้นเราเตรียมตัวกลับกันแล้ว บอกเพื่อนๆค่ะลูกๆสนุกกันไหมคะ
สนุกกันไหมคะ
บ๊ายบายจ้าเจอทริปหน้านะคะ